Bridgestone แจกรถยนต์คันที่ 2 ฉลองความสำเร็จกับรางวัล Number One Brand Thailand 12 ปีซ้อน ครั้งนี้เรามาแจกของรางวัลใหญ่กันที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เย้ และวันนี้ผู้โชคดีที่จะได้รับรางวัลใหญ่เป็นรถยนต์ Honda HR-V e:HEV มูลค่ากว่า 1 ล้านบาท นั่นก็คือคุณอ้อมใจสิงหะแสนยาพงค์ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพี่อ้อมใจเป็นยังไงบ้างคะ ที่วันนั้นมาเปลี่ยนยางที่คอกพิทแล้วยังจะได้รับรถยนต์ Honda HR-V กลับบ้านจาก Bridgestone ไปอีกด้วยค่ะ
อ๋อค่ะดีใจมากๆเลยค่ะเพราะว่าวันนั้นอ่ะรถยางแบนกะว่าจะมาเติมลมยางเผอิญมาถึงปั๊บพนักงานบอกว่าอุ้ยพี่อมใจยางคุณพี่เนี่ยเสื่อมสภาพแล้วนะ แล้วตอนนี้ถ้าคุณเปลี่ยนยางเนี่ยคุณอ้อมใจจะได้ลุ้นรางวัลของ Bridgestone ด้วยจะได้รับรางวัลใหญ่ๆหลายรางวัลเลยเราก็กะว่าจะโชคดีเราจะได้รับรางวัลนั้นบ้างก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนยางในวันนั้นเลย
โอ้โห ดวงดีสุดๆ ไปเลยนะคะ ที่วันนั้นตัดสินใจมาเปลี่ยนยาง นอกจากจะได้รถยนต์ HR-V คันนี้แล้วค่ะ ต้องขอบอกว่ายางที่ติดมากับรถรุ่นนี้ เป็นยาง Bridgestone Alenza 001 เป็นยางที่ได้รับเลือกให้ติดกับรถยนต์ Honda HR-V และรถยนต์ Premium Crossover อีกหลากหลายแบรนด์นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดข่าวสารกิจกรรม ได้ที่ช่องทาง Facebook Fanpage Bridgestone Thailand แล้วพบกันนะคะทุกคน
Bridgestone SolutionsforYourJourney.